สายตาหวานละมุน เหมือนต้องมนต์สะกดใจฉัน สัมผัสอ่อนโยนช่างดู อบอุ่นหัวใจฉันเหลือเกิน ถ้อยคำที่อ่อนโยนจอง
สวัสดีครับแฟนเพจครับตอนนี้รีวิวเหนือเรา on the way ที่จังหวัดน่านนะฮะก็เส้นทางทางผ่านที่จะไป จังหวัดน่านที่เราจะขึ้นไปที่ปัวไปนะฮะเราผ่านบ้านสะเกินนะครับที่เราอยู่ตอนนี้คืออ่างเก็บน้ำสะเกินที่เขาบอกว่าปีหนึ่งจะมีสักครั้งหนึ่งนะครับที่ระดับน้ำลดลงและกลายเป็นทุ่งหญ้าที่สวยงามนะฮะเราก็เลยแวะกันดูนะครับ อ่างเก็บน้ำสะเกินนะครับอยู่อำเภอสองแควจังหวัดน่านนะฮะก็ถ้าใครเคยมาเที่ยวภูลังกานะฮะภูลังกาหรือใครที่มาเคยมาแถวเอ่อเชียงม่วนนะพะเยาเนี่ยจะเป็นทางผ่านระหว่างกึ่งกลางพอดีแล้วด้านหลังผมเนี่ยฮะที่ที่เห็นภูเขาสูงๆนะนะฮะนั่นก็จะเป็นที่ที่ที่อยู่ของถ้ำสะเกินที่เป็นถ้ำที่สวยแห่งหนึ่งของจังหวัดน่านนะฮะแต่ตอนนี้เราดูบรรยากาศของทุ่งหญ้าสวยๆซึ่งเป็นทุ่งหญ้าอยู่กลางอ่างเก็บน้ำที่เขียวขจีแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่เที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดน่านครับ
ถ้อยคำที่อ่อนโยนจองเธอ เหมือนดวงดาวบนฟ้าไกล ทำให้ฉันหลงไหล ใจฉันล่องลอยไปเพราะเธอ รักหรือหลอก ฉัน
จะเห็นว่าบรรยากาศ
ยัง
นะครับตรงที่ผมยืนเนี่ยเป็นเป็นอ่างเก็บน้ำนะฮะถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยตรงนี้เราเดินไม่ได้นะครับคือน้ำล้วนๆเลยฮะแต่ช่วงนี้น้ำมาลดอย่างที่เขาว่าน้ำลดตอบุตรนะฮะก็ ความเขียวขจีก็เริ่มมาเลยเขียวมาเลยฮะตอนนี้นะครับ เส้นทางเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากภูลังกาเท่าไหร่ถ้าใคร มาสายน่านก็จะมาเส้นที่น่านที่จะไปออกเชียงคำพะเยานะฮะถ้าใครมาสายเชียงคำพะเยาก็จะไปทุทะลุอำเภอสองแควท่าวังผาจังหวัดน่านแล้วก็ต่อไปไปเที่ยวที่ปัวหรือว่าสปันได้เลยนะฮะก็ถ้าใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็แวะมาก่อนก็ได้นะครับ ก็ช่วงนี้ก็เดือนพฤษภาคมนะฮะ เอ่ออากาศก็ ผมว่าเย็นเย็นเย็นนะแต่ถ้ามาจริงๆก็ให้มาเที่ยวช่วงเช้า หรือก็เย็นเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณบ่ายสามโมงก็แดดก็จัด แดดก็จัด
ความจริงใจหรือแค่หลอกช่วยบอกฉันที
ตอนเที่ยงจะร้อนมากนะฮะตรงนี้แต่เขาก็มีที่ที่เพิงหลบแดดให้นะฮะทางเข้าอาจจะสลับซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าถ้าใครมาก็คือมาตามเส้นทางของอุทยานสเกิร์นเนี่ยแหละครับเขาก็มีเส้นทางบอกตลอดเส้นทางนะแล้วก็จะมีทางบอกว่าเออทางเข้าด้านนี้ด้านโน้นด้านนี้นะครับ นะครับแล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งที่น่ามาก็คือช่วงประมาณสามโมงเย็นเป็นต้นไปสามโมงเย็นสี่โมงเย็นนะฮะก็ ก็ยังความสวยอยู่แต่ถ้ามาค่ำกว่านั้นก็ เงาจากชายเขาพวกนี้มันก็จะบังนะไม่สวยนะครับ ที่เราเราเดินตรงเนี้ย เราเดินตรงเนี้ยนะฮะ มันเป็นหญ้านุ่มๆนะครับ เป็นหญ้าที่ มันไม่เหมือนหญ้าทั่วไปอะถ้าหญ้าทั่วไปนี่เราก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ที่นี่มันจะเหมือนแบบ หญ้า เป็นพรมอ่ะเนาะเป็นพรมเลยประมาณเนี้ยนะฮะเป็นพรมเลย แล้วก็ ถ้าเราถอดเท้าเดินเนี่ยมันนุ่มมาก มันนุ่มมากจริงๆนะฮะทางของของอ่างตรงเนี้ยมันเขาก็จะมีลำธารเล็กๆนะฮะที่อยู่ครึ่งกลางสวยสวยดีผมว่าสวยดีนะถ้าใครมาเที่ยวเมืองน่านจังหวัดน่านช่วงช่วงนี้ช่วงประมาณพฤษภามิถุนาเนี่ยก็ผมว่ากำลังสวยแต่ถ้ามาช่วงประมาณ กรกฎาสิงหาเนี่ยน้ำมันเริ่มมาเพราะเพราะฝนตกไงใช่ไหมน้ำเริ่มมานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูน้องๆเขาก็มาเที่ยวกันเยอะนะเต็มไปหมดเลยเนี่ยเขามาถ่ายกันบรรยากาศสวยๆได้นะฮะ เนี่ย แลนด์มาร์คแห่งใหม่จริงๆ เหินมากเขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์ของ สองแคว จังหวัดน่านครับ
รักหรือหลอก ฉันยังไม่แน่ใจความจริงใจหรือแค่หลอกช่วยบอกฉันที รอยยิ้มหวาน ซ่อนความหมายอะไร รักหรือหลอก